สวัสดีครับผมอาจารย์ Nut Chordtabs นะครับก็ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็สอนเพลงนะครับ Sweet Child O'Mine นะครับของ Guns N' Roses นะครับซึ่งเป็นเพลงในตำนานเพลงหนึ่งที่ผมชอบมาก นะครับแล้วก็ ก็จะมาสอนแล้วก็แนะนำนะครับทั้งเพลงเลยนะครับสำหรับเพลงนี้เนี่ยคลิปสอนก็จะแบ่งเป็นสอง part นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็น part ที่หนึ่ง นะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องนะครับที่ข้างล่างตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วย นะครับแล้วก็เพลงนี้มีการตั้งสาย drop ครึ่งเสียงนะครับเพลงนี้เนี่ยผมมี cover เอาไว้นะครับเต็มเพลงนะครับก็ถ้าใครอยากดูก็สามารถกดนะครับได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการ cover ทั้งเพลงเลยนะครับบน backing track นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงติดตามรับชมได้เลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ สำหรับเพลงนี้นะครับก็จะตั้งสาย drop ครึ่งเสียงนะครับก็คือ drop E flat นะครับก็ติดแฟลตทุกสายเลย นะครับแล้วก็ เพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ D Mixolydian นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจว่า D Mixolydian mode เนี่ยมันคืออะไรก็คิดง่ายๆว่ามันคือคีย์ D major นะครับแล้วก็ติดแฟลตตัวที่เจ็ดนะครับจากโน้ต C sharp ก็กลายเป็นโน้ต C สำหรับในคีย์ D major นะครับแล้วก็เริ่มเขาเริ่มเล่นที่คอร์ด D นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวดู intro ก่อนนะครับ intro ก็เมโลดี้มันจะเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ตัวเริ่มเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูก่อนนะครับ อ่านี่ก็คือหนึ่งรอบนะครับสังเกตว่าเมโลดี้เนี่ยมันจะเล่นเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่ามันเปลี่ยนตัวเริ่มนะครับตัวมามาถึงตอนแรกเนี่ยเราจะเริ่มที่โน้ต D นะครับสำหรับ intro ผมจะใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับนิ้วก้อยจะไม่ได้ใช้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับว่าใครถนัดแบบไหนก็ลองปรับใช้นิ้วดูแล้วก็ พยายามเล่นให้เสียงมันต่อเนื่องกันนะครับอ่าเริ่มต้นเมื่อกี้นี้นะครับเราจะเล่นเป็น ลักษณะนี้นะครับเป็นโน้ต D แล้วก็มาโน้ต D ตรงนี้นะครับก็คือเป็นคู่แปดหนึ่ง octave นะครับ สายสองนะครับแล้วก็สายสาม โน้ต A นะครับเฟสสิบสี่สายสามแล้วก็ อ่าอันนี้คือเริ่มที่โน้ต D ต่อมาชุดที่สองนะครับเริ่มที่โน้ต E นะครับนอกนั้นเหมือนเดิมหมด ต่อมาเริ่มที่โน้ต G นะครับโน้ต G ตรงนี้นะครับสายสามเฟสสิบสองนะครับ แล้วก็มาจบที่โน้ตเริ่มที่โน้ต D เหมือนเดิมนะครับ ทีเนี้ยตอนจบมันจบที่ D นะครับแล้วก็เริ่มที่ D เพราะฉะนั้นตอนจบกับตอนเริ่มเนี่ยถ้าเราคิดรวมกันมันก็กลายเป็นสี่รอบนะครับ D สี่รอบอ่าเดี๋ยวดูนะครับ อ่าตอนนี้เริ่มโน้ต E ต่อไปเริ่มโน้ต G แล้วก็ กลับมาจบที่ D นะครับ แล้วก็เริ่มที่ D ใหม่ก็กลายเป็น D ทั้งหมด D สี่รอบนะครับ มีจังหวะส่งตรงนี้ อ่านี่เป็นท่อนส่งนะครับท่อนส่งก็คือตอนจบจบ intro ละส่งเข้าท่อน verse นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับช้าๆมันจะมีเมโลดี้นะครับสายสามที่โน้ต A ตรงนี้นะครับเฟสสิบสี่เนี่ยคั่นระหว่างเมโลดี้แต่ละตัวฮะ อ่าก็คือเราจะเล่นหลังจาก ที่เป็นเริ่มที่โน้ต G ครับ แล้วก็ต่อเลย อ่ามือขวาก็ดีดสลับบ้างนะครับเขย่าสายนะครับอ่าท่อนต่อมานะครับก็จะเป็นการเล่นคอร์ดครับคอร์ดธรรมดาฮะ ก็จะมี D นะครับ R C G แล้วก็ D อ่าแล้วก็ท่อนฮุกนะครับท่อนฮุกก็มันจะเขาจะเปลี่ยนมาเป็นคีย์ D นะครับมีโน้ต C sharp นะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับเริ่มที่โน้ต C sharp นะครับแล้วก็มาเป็นโน้ต C sharp ที่สายสองสายสี่ก่อนนะครับเฟสสิบเอ็ดนะครับแล้วก็มาสายสองนะครับ โน้ต C sharp แล้วก็ขึ้นมาสายสามสายสี่ แล้วก็มาเป็นตรงนี้ครับ แล้วก็มาเป็นท่อน intro คล้ายๆท่อน intro สองรอบนะครับ ต่อมานะครับก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ เหมือนเดิมฮะ แล้วก็จบด้วยการสไลด์นะครับสายสามนะครับจากเฟสสิบสองไปสิบสี่ แล้วก็โน้ต D อ่า อ่าต่อมาเขาจะเข้าท่อน solo ท่อนแรกนะครับ solo ท่อนแรกเนี่ยก็เริ่มจากสายสามครับเฟสสิบสี่นะครับ pull off ไปเฟสสิบสอง แล้วก็มาเล่นเฟสสิบเอ็ด อย่าลืมเขย่าสายด้วยนะครับ เล่นสองรอบแล้วก็เปลี่ยนตัว อ่าตรงนี้จะเป็น pre bending นะครับ pre bending คือการดันสายไปก่อนยังไม่ต้องดีดนะครับดันสายไปก่อนอ่าแล้วก็ดีด นะครับหนึ่งเสียง นะครับอันนี้คือดันสายไปก่อนแต่สามนะครับหนึ่งเสียง แล้วปล่อยลงมา แล้วก็ดันขึ้นไปอีกที นิ้วก้อย อันนี้ดันนะครับแล้วก็มีเสียงลง ตอนจบเนี่ยจะเป็นการดันสายสี่ครับอ่าดันสายสี่ดันดันลงนะครับหนึ่งเสียง อ่าดูใหม่นะครับ อ่าระวังเรื่องดันสายจะเพี้ยนด้วยนะครับ อย่างบางคนไป เกินอ่า ดันสายก็มีการ ดีดกว่าสักเล็กน้อย เพื่อเป็นสำเนียงนะครับทีนี้ไอ้ตรง pre bending เนี่ยถ้าสมมติมือขวาเราไม่บล็อกมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะมีเสียงขึ้นด้วยมือขวาเนี่ยตอนที่เรา pre bending คือดันสายไปก่อนเนี่ยยังไม่ต้องดีดเนี่ยมือขวาเราต้องต้องหยุดเสียงไว้นะครับอ่าถ้าสมมติเรามือขวาเราไม่ได้หยุดเสียง มันมีเสียงนี้นะครับเพราะฉะนั้นหยุดเสียงไว้ก่อนแล้วก็ดีด อ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวข้ามไปท่อน solo ท่อนสองเลยครับเพราะว่า ท่อนต่อไปเนี่ยก็เล่นคอร์ดแล้วก็เท่าท่อนฮุกเหมือนเดิมนะครับ solo ท่อนที่สองนะครับช่วงแรกเราจะเล่นเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ตรงนี้จะเล่นสองรอบนะครับ แล้วก็จะ pre bending เหมือนเดิมครับดันสายไปก่อนนะครับใช้นิ้วชี้ดันเฟสสิบเอ็ดสายสามครับ ครึ่งเสียงดีดแล้วก็ปล่อยลงมา อ่าลักษณะนี้นะครับดันไปก่อนครึ่งเสียงแล้วก็ อ่า อ่าแล้วก็ต่อ อ่าดูใหม่นะครับ แล้วก็ นะครับ อันนี้สไลด์จากสิบสี่ไปสิบหก แล้วลงไปสายสอง อันนี้ดีดสองครั้งนะครับแล้วก็สไลด์กลับมาโน้ต C อันนี้เราดันสายครึ่งเสียงใช้นิ้วชี้นะครับดันแล้วก็กลับลงมาที่เดิม แล้วก็เล่นคล้ายๆกับท่อนตอนจบ solo ท่อนแรกนะครับดันสายไปก่อน อ่าตอนจบแต่เปลี่ยนตอนจบนะครับตอนจบเนี่ยเราจะดันสายเฟสสิบเจ็ดนะครับหนึ่งเสียงแล้วก็ มีโน้ตสายหนึ่งนะครับด้วยในขณะที่ดัน เขาเรียกว่า unison bending นะครับมีดันสายแล้วมีโน้ตแทรกเข้ามา อ่าดูใหม่ช้าๆนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อกันใน part ที่สองนะครับในคลิปถัดไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เอาจบแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูใน part ที่สองนะครับ